ร้อนๆอย่างนี้คลายร้อนได้เลยค่ะ มันอยากกินของเปรี้ยวเนาะอากาศร้อนๆอ่ะ อืมแซ่บ แซ่บมาก แซ่บแซ่บแซ่บ ยายเล็กยังไม่ทิ้งของเปรี้ยวได้คุณยาย อย่างส้มตำนี้ก็ยังไม่ทิ้งบางคนว่าเถ่าซ้ำเฮาแล้วเพิ่นบ่กินได้ส้มตำคุณยาย เพิ่นบ่กินแล้วค่ะเพิ่นว่าโอ้ยยายเล็กน่ะบ่ได้กินมื้อใดบ่ส่วงค่ะคุณยาย อืม อร่อย อร่อยมาก พี่ละวีจ๋ามาเด้อ อืม พี่ละวีก็เป็นอีกคนนึงเนาะ ที่ทำมาพร้อมๆกันกับพวกเราเนาะพี่ละวีแต่ว่ารู้สึกพี่ละวีจะทำก่อนอยู่ ปีหนึ่งนี่แหละเพราะว่าตอนพี่ละวีไลฟ์หาชั่วโมงยายเล็กยังไปเฝ้าพี่ละวีอยู่ใต้เวทีเลย เมื่อก่อนพี่ละวีไลฟ์เห็นหน้าแล้วก็นั่งไลฟ์เห็นหน้าสมัยก่อนจะเป็นอย่างนั้นเนาะค่ะเนาะ อืมไม่เหมือนทุกวันนี้ทุกวันนี้มี วิธีการไลฟ์หลายอย่างมากนะคะไม่เหมือนสมัยเราถ้าไม่นั่งพูดนี่คือไม่ได้เลยเนาะพี่ระวีเนาะ อืม ถ้าไม่นั่งพูดนี่ไม่ได้เลยจะมีทั้งไลฟ์ของพี่ยู ไลฟ์สตรีมหยาดของแล้วก็ไลฟ์ของอ่าปริซึมไลฟ์เนาะค่ะเนาะเมื่อก่อนอืมแต่เดี๋ยวนี้อุ้ยแจ็คพลไลฟ์ยังไงยายเล็กทำไม่เป็นค่ะพลไลฟ์หลายแบบมากรูปแบบการไลฟ์ก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะเพราะว่าเขาทันสมัยขึ้นแล้วก็อีกอย่างน้องๆที่มาทำหลังเราเนี่ยเขาจะผ่านไวมากค่ะ เขาจะผ่านได้ไวมากเลยทีเดียว อืมเขาเก่งเนาะไอเรานี่ไม่ถึงปีไม่ผ่านหรอก <laughs> ยิ่งเมื่อก่อนยายเล็กมีงานประจำเนาะมันก็ยิ่งยากค่ะ ดีใจกับน้องๆด้วยอืมดีใจกับน้องๆรุ่นปัจจุบันด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เอ่อกฎกติกาก็เปลี่ยนไปบ้างค่ะเพื่อนๆ ไม่เหมือนเมื่อก่อนสมัยพวกเราเอ่อบอกตามตรงว่าผ่านยากมากค่ะ หลังคาก็ยากมากหลุดแล้วหลุดอีกค่ะกระเบื้องส่วน น้องๆรุ่นรุ่นใหม่เนี่ยไม่เห็นใครบ่นเลยว่ากระเบื้องหลุด แต่พวกเราอุ้ยหลุดที่ละห้าสิบก็มีค่ะพี่น้อง จริงๆ จริงๆค่ะ เมื่อก่อนนะคะแต่สมัยเนี้ยโอ้ยไม่เห็นบ่นเลยว่ากระเบื้องหลุด สมัยก่อนยากมากจริงๆนะคะ อืม ใช่พี่ละวีบอกอืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะยายจำเนียน ยากจริงๆยากจริงๆค่ะคุณยายจำเนียน อืมโชคดีที่คุณยายจำเนียนอ่ามามาทำแต่มันจะผ่านง่ายอยู่ค่ะคุณยายจำเนียนขาเป็นกำลังใจให้นะคะ มาจับไม้จับมือกับพวกเราไปเดี๋ยวก็ผ่านค่ะ อย่างพี่ละวีนี่ของแกมีตั้งสามช่องสี่ช่องแกทำแผบเดียวก็ผ่านค่ะยายจำเนียน เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขามีวิธีการไลฟ์ที่ที่เยอะนะคะหลากหลายก็เลยทำให้ผ่านไว ค่ะโชคดีโชคดีที่มาทำรุ่นใหม่ๆเนี่ยค่ะ อืม สวงค่ะพี่น้อง คุณวันว่างๆจ๋ายายเล็กสวงอ่ะ ไปไหนแล้ว ยายว่าจ๋าสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะยายว่ายายว่ายายว่า เมื่อคืนยายเล็กเก่งมากยายเล็กไม่หลับอีกแล้ว <laughs> ยายวาดยายเล็กยายเล็กยังต่ออีกนะยายวาดเมื่อคืนน่ะ ยายเล็กไปซ้อมไง ยายเล็กไปซ้อมกันไม่หลับไม่นอนไง อืม คืนนี้จะไปซ้อมอีกจ้ายายว่าจ๋า คืนนี้ก็จะไปซ้อมอีกนะคะ ยายเล็กเก่งมากเลย ไปล่าสุดยายเล็กไม่ง่วงนอนเลยสักกะแอกค่ะ นั่งซอดแจ้งจางปางเลยคืนนี้ก็ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงนะคะ อืม เออ มาค่ะมาค่ะ ร้านอดบ่ได้น้ำลายแตกพะนะ มาเลยค่ะกระโดดเขาใส่เลยค่ะ แซ่บๆแบบนี้เลยค่ะ โอ้ อืม อร่อย